ผู้ใดมีเงินก็มาซื้อไว้ บ่เหมาะแก่การขายเหมาะแก่การซื้อเขา
ช่วงนี้บ่เหมาะกับการขาย เหมาะกับการซื้อไว้แม่นบ่เออ
เหมาะแก่การซื้อเขา
งัวน้อยตัวนี้นะคะ ไอ้แม่เพิ่นเขาซื้อไปนะคะ พี่น้อง ไอ้ตัวนี้เนี่ยเขาขายอยู่13,000นะคะ นี่นะคะ คือแม่เพิ่นเขาเอาไปแล้วนะ นะคะ ตัวนี้ก็คืออยู่ราคา13,000นะคะ เนาะไปย่างเบิงอีกก่อนนะคะ พี่น้องนะไปย่างเบิงอีกก่อนนะ ย่างเบิงไปเรื่อยๆก่อนนะคะ นะย่างเบิงไปเรื่อยๆก่อน คู่นี้ก็งามอยู่นะ เจ้าของเพิ่นบ่ว่างคุยนะคะ เดี๋ยวย่างเบิงอีกนะคะย่างไปเรื่อยๆนะคะ พี่น้องเบิงบรรยากาศนะคะมื้อนี้คนบ่ค่อยหลายปานใดนะคะงัวก็บ่ค่อยหลายนะคะ ปกติงัวจะหลายกว่านี้จะหนากว่านี้นะเท่าที่แม่ตายเคยมานะคะ เนาะเป็นโล่งๆนะคะ อาจจะยังบ่ได้เกี่ยวข้าวเนาะราคางัวก็บ่เป็นนำแน่เพิ่นว่าช่วงนี้ราคางัวจะดีสำหรับคนที่ซื้อไปเลี้ยง หรือว่าซื้อไปไว้ขายต่อในช่วง ปีใหม่จั่งซี้เนาะ นะคะ ปกติรถแล้วก็งัวหนากว่านี้คนก็หนากว่านี้นะคะเนาะไปเบิ่งบรรยากาศกันนะคะ พี่น้องแถวบ้านแม่ตายนะคะ นะพ่อกายนะคะเพิ่นมาเบิ่งงัวเพิ่มนะคะ นะอยู่ขอกเพิ่นก็งัวหลายแล้วนะคะ อันนี้นะคะเพิ่นตัวนี้เนาะ43,000นะคะ แม่นี่นะคะ นี่ก็
ไปต่อนะคะ ย่างเบิ่งนะคะ แต่งัวว่างอีหลีนะคะ ปกติงัวนี่จะเต็มเลยนะ สนามตรงนี้คือจะเต็มแน่นเลยนะคะ
ราคาเท่าใดเนาะคะตัวนี้ ราคาเท่าใด
30,000กว่า30,000กว่านี่ล่ะ32,000 33,000เนี่ย32,000เนี่ย
ราคางัวน้อยตัวนี้32,000นะคะ
อายุจักปีตาน่ะ
มันก็พวกปีเลย9 เดือน
9 เดือน
ไปต่อนะคะ ไปเบิ่งบรรยากาศกันต่อค่ะ น้องๆนะคะ แม่ค้าน้อยนะ มาเบิ่งตลาดนำพ่อว่าซั่นนะคะ
เป็นจั่งใดในตาตลาดมื้อนี้ ที่แนมเบิ่ง
ว่าหลายกว่าผู้เขียวผมเคยมาเบิ่ง คือคักอยู่หั่นมันจังได๋ ผมบ่ทันได้ขายอยู่
เอามาแค่นี้แม่นบ่
ครับมาเท่านี้เอามาลองมันก่อน
ตลาดเงียบๆเนาะ
ครับอาทิตย์หน้าก็สิมาอีก
อาทิตย์หน้าก็มาอีก ตลาดเงียบๆแม่นบ่ช่วงนี้หนูว่าคนบ่ทันขายข้าว เงินเข้าก็บ่ทันเข้านำแน่หนูว่า น่าจะได้ อยู่เดะอาทิตย์หน้าอาทิตย์ฮื้อ บรรยากาศเพิ่นเงียบๆแน่เนาะมื้อนี้เนาะฝากเบอร์โทรไว้นำแน่ อยู่บ้านก็มีอีก3โตวนะคะบอกเบอร์โทร
098
098
245
245
7608
7608นะคะน้องไม้นะ อยู่บ้านน้ำเย็นนะคะคันผู้ใดอยากขายงัวเนาะ ก็ติดต่อเพิ่นมาได้นะคะ ผู้นี้ราคาเท่าใดนี่ เพิ่นปล่อยอยู่เท่าใด 30,000
30,000 ครับ 30,000แต่มันขาทบแน่หน่อย
30,000แม่ลูก
ครับผม
แม่เพิ่นได้จักลูกล่ะ
ลูกแรกนี่
ลูกแรก
แต่ขาทบแน่
ราคาเป็นจังไดแหน่คุมื้อราคางัว
ลงหน้าลง
ลงแม่นบ่
ราคา
ขายง่ายหรือขายยากช่วงนี้
ลงกับขายยาก
ขายยากแม่นบ่เนี่ยคันงัวราคาถูกบ่แม่นมันสิขายง่ายบ่
ตัวเรียกหลาย
มาแต่ขุนหาญเนาะ
แม่นครับ
ฝากเบอร์โทรนำแน่จ้ะ
083
083
708
708
8705ครับ
8705คันอยากได้งัวเนาะอยากขายงัวจังซี่เนาะก็โทรหาเพิ่นได้
ครับ
ชื่อหยัง
แตงโมครับ
แตงโมนะคะเพิ่นชื่อแตงโมนะคะพ่อแตงโมเด้อ
คือลูกสาว
นะคะนี่นะคะคู่นี้เพิ่นขายอยู่30,000นะคะ
ตอนนี้ขาทบหน่อยนึง
จ้ะ
ลูกก็แม่
ไผมากะติดต่อพ่อแตงโมมาได้นะคะ นะอู้มาเบิ่งงัวตัวนี้นะคะแม่ตายมากนะแม่ตายก็เลยถ่ายมาฝากนะคะอันนี้เป็นงัวอายุประมาณ3 ปีกว่าๆนะคะ นะเพิ่นขายอยู่58,000นะคะตัวนี้นะ มันงามดีนะคะแม่ตายก็เลย เอาเก็บภาพมาฝากนะคะ
จะเป็นงัว40,000ก็ อาจให้มันตึงกว่านี้หน่อยมันหิวมันจ่อย
ยังว่าแม่ลูกอ่อนเนาะ
จ้ะ ว่ามันลูกกินนมมันก็อาหารบ่มีนำ
33งามอยู่ไดเนาะ 33 แล้วยังว่าสูง
โอ้ยมันก็สูงยาวเนาะมันสูงยาว
ความสูงเท่าใดนี่
มันจะ140บวกอยู่
140กว่านะคะ
เออ40
อยู่อำเภอเดียวกันผู้ใดเนาะ
เออ
มีคนอยากได้เนาะตาเนาะ
จ้าจ้า
ฝากซื้อฝากโทรไว้แน่
เออเบอร์โทรก็083
83
268
28
118
1218นะคะตอนนี้หอยหยังคะคน
พ่อใหญ่โกยบ้านอันตำบลทุ่งเทิง
ซื้อหยัง พ่อใหญ่โกยถุงเทิงนะคะนะ
เออ เออ เออเออ
นี่นะคะขอบคุณหลายๆนะคะ
จ้าจ้า
ไปย่างเบิงบรรยากาศกันต่อนะคะ เนาะ งัวบางนะคะช่วงนี้เนาะ นะคะกะ มีแต่พ่อค้านะคะ คนย่างกับบ่ค่อยมีปานใดนะคะมื้อนี้เนาะเป็นกำลังใจให้พี่น้องเลี้ยงงัวทุกคนนะคะ ง่ายดี ลูกมันงามนะคะ เท่าใดก่อนราคามันตา แม่ลูกคู่นี้นะคะ ราคา53,000นะคะ พี่น้อง นะ ไปต่อนะคะ แม่เพิ่นจักลูกล่ะ
สองครับ
แม่เพิ่นสอง เท่าใดก่อนนี่
หกห้า
15อันนี้65แม่ลูก ราคางัวมื้อนี้นะคะ ตลาดแยกการช่างนะคะอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะ ราคางัวกะบ่ค่อยแล่นปานใดนะคะซบเซาแหน่จักหน่อยนะคะ คนกะน้อยงัวกะยังน้อยอยู่นะคะพ่อค้าแม่ค้ากะบ่ทันได้คึกคื้นปานใดนะคะเนาะเป็นกำลังใจให้พี่น้องเลี้ยงงัวทุกคนนะคะเนาะจั่งใดก็สู้ไปนำกันล่ะค่ะพี่น้องนะคะ
ค่ะตัวนี้ 37
คลิปนี้นะคะแม่ต่ายจะขอลากันไปก่อนนะคะคันคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องแม่ต่ายคนเลี้ยงงัวนะคะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่ต่ายนำนะคะ คลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ